โอ้ก็ผมนะครับในเกมนะครับในโปรเจกต์ตลุยเซิร์ฟครับอยู่ในเซิร์ฟสกายวอสกายวอนั่นเองนะครับไม่ต้องทำเสียงแบบนั้นก็ได้มั้ง ว้าวแหลกแหลกแหลก เราก็เก็บมาครับเราก็ใช้เวอร์ชันแบบคอมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิมก็คือตีแบบธรรมดา โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราใส่หมวกไปอุ้ยลืมปิดเสียง โอเค อันนี้เอามาหน่อยก็ได้ครับ เอา snowball มา โอเคเออ โอเคเดี๋ยวเราเอาไว้ข้างหน้าเอา อ๋อทำไมมันแหลกๆอ่ะ เฮ้ยแหลกอ่ะ กดอาการแหลกนิดหน่อยก็ต้องขอประทานโทษทุกคนด้วย เออไม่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 เอาบล็อก เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ ของกระลากมากเลยไม่มีของดีๆเลย เขาไปกลางกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปกลางก่อนเขานะเก้าไม่ไม่ ไม่เก้า ไม่อะ เราต้องต่อไปกลางให้ทันนะเก้าโอเคโอเคไปไป โอ้ ถึงละ อ้าวไอ้คนนั้นหาย วาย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 ฮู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 เกือบตาย ของก็กากเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ไหมตอนนั้นอะ ที่คนนั้นมันกระโดดไปได้อะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นะ เฮ้ยเสียว โอ้ เอาโหแหลกแล้วด้วย อือหือ แบบ เอาเอากลับมาได้เขากลับมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นต่อไปแค่นี้พอ โอ้ยทำไมมันแหลกจังเลย มันดูค้างๆเนาะ โห เออเออ วางบล็อกแต่ก็วางบล็อกไม่ตรงที่เรากระโดดซะด้วย ทำไมเราช่างฉลาดปานนั้น โอเค เอาธนูมาหน่อยก็ได้มั้ย โอ้ของของของ เอาไก่มาให้เราหม่ำซะดีๆ โอ้โหหนังทั้งตัวซะด้วย ใครตี เฮ้ยทำไมตีรับหลังล่ะสตีฟ สตีฟเป็นไรมากไหมเนี่ยสตีฟโอ้โหมันตีโหดเหมือนกันนะเนี่ย ตายแน่ก้าวตายแน่ก้าวไม่ไม่ไม่ก้าวโอ้โอ้โอ้เอ๊ะโอ้โอ้เกือบตายแล้วก้าวเอ้ย ขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนตรงเนี้ยโอเคปิดทั้งหมดครับปิดทั้งหมด ไม่ต้องให้ใครเข้ามานะครับ ปิดปิด โอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายปิดปิดครับปิด อย่ามีใครทุบมาแล้วกันนะกำลังเปิดกล่องอยู่ กำลังเปิดกล่องเพลินๆเลย โอเค โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้เอา เอาทำไมมันแหลกจังซี่วะ โอ้โหแหลก เพราะเป็นผลที่เราใช้แบบนี้หรือเปล่า โอเคเราก็อันนี้ใส่ลงไป แล้วก็เอาอาหารมาหน่อยก็ได้ ไม่เอา ไม่เอา ของกาก อาหารหน่อย บล็อกหน่อย บล็อกหน่อย บล็อก โอเค ขอเก็บอันนี้ก่อน เอ้าเราใส่กางเกงยังอ่ะใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว พอครับกลับ หมอเขาบอกข้างบนมันมีของด้วยนะฮะเออเราลองไปดูข้างบนกัน โอเค เราจะขึ้นไปข้างบนกลางนะฮะห้อง เราจะขึ้นไปข้างบนกันเลยเอาโต๊ะ แล้วเลือดตู้ก็รีช้าเหลือเกิน ไหนอะกล่อง อ๋อข้างบนนู้นครับไม่ใช่ข้างบนนี้ <laughs> โอ้ยใครยิงเอออู้ อู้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 ก้าวหนีหนีหนีก้าวหนีตายแน่ก้าว มันมาเร็วก้าวหนีหนี no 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 ตายตายเออ โดนตีทีเดียวตายเลย เดี๋ยวไปตาต่อไป โอเคครับมาแล้วเราได้อยู่ทีมสีแดงครับทีมดิสอิทอเลสมีสามคนนะฮะ โอเคเริ่มยังอ่ะ เริ่มแล้ว ปะปะปะโอ้ยแหลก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  อันนี้นี่จำได้ว่ามีของอยู่ เอาธนูมาโต๊ะโอเค เออเราไม่ต้องใส่แบบนั้นหรอกเราเอาวางก็ได้ เอาเพชรมาหน่อยครับก็ถือว่าช่วยอะไรนี้หน่อย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอเคได้อยู่ครับได้อยู่เลย โอ้ยตาน่าจะไม่เอาแบบนี้อีกแล้ว โอ้ย เอา เดี๋ยวทำไมต่ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอาการค้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวโอ้ยของหาย อ่ะ ทำไมมันแหลกจังอ่ะ เป็นเพราะเราใส่แบบนี้หรือเปล่าเพราะเป็นเพราะเราใช้ก็แบบคล้ายๆคอมหรือเปล่าเกี่ยวปะ บางคนก็ไม่เกี่ยวนะหรือเป็นเพราะเน็ตเรา
จ้า
เอ้า พบ โอ้ตกใจหมดเลย
มันซ่ายังไงคะ
ไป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 
ไม่ไม่ลูกค้าตอนฟัง
อ้าวสองสองครับทีมสีเขียวกับทีมสีแดงกับทีมเรานั่นเอง ไปกลางครับไปกลาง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 
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในร้านปกติอาจจะแบบว่าสะดุดกันไงคะเพราะว่าเราฟังไม่ตรงจังหวะนะคะจะสะท้อนนะคะลองเทสเวลาอยู่ไกลๆหรือยังคะ
โอเคไป
อ๋ออยู่คนละที่ใช่ไหมคะมันเป็นในประมาณไหนคะ
โอเค
ถ้าถ้าระยะในการที่มันเสียงสะดุดเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตเราค่ะถ้ามือถือ สามจี ลูกค้าอัน
โอโตโอโต
สมมติเราใช้ สี่จิกใช่ไหมคะแล้วเรา
What the fuck เกือบตก
หนังฟังเพลง เล่นเฟซบุ๊กหมดแล้วมันเป็น unlimited ห้าหรือสองกิกะไบต์หรืออะไรก็ตามเน็ตมันจะโหลดอยู่แล้วค่ะภาพมันจะมาไม่ smooth นอกจากว่า
ถ้ามันจะ
เสียง
แหลกแบบนี้นะ
ที่ว่าทำไมฟังเสียงแล้วมันสะดุดสะดุดก็เพราะว่าอินเทอร์เน็ตช้าหมายถึงว่าเน็ตมือถือเราอะค่ะช้า
โอเค
แต่ว่าเราต้องดู เขาเรียกว่าอะไรว่าแต่ละครั้งที่ลูกค้าใช้รายเดือน
ทีมเขียวตรงฝั่งโน้นนะฮะ
ใช้กิจกรรมอะไรบ้างถ้าสมมติ
แต่เราต้องเอาของตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป
อะไรก็แล้วแต่
ว้ายเดี๋ยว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 
ถ้าลูกค้าคนไหนดูหนังฟังเพลง
อย่าพึ่งไปนะขอแคสเกมให้จบก่อน
แป๊บเดียวก็หมดพอหมด
อย่าพึ่งไปนะ
พอเป็น unlimited ปุ๊บ มันก็จะ drop
โอ้ย
ภาพก็จะ slow
โอ้ฟลุฟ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 แล้วก็วาง ฟลุ โอเค โอเค ลูกธนูกับลูกธนู
มันก็ต้องมัน
ว้ายลูกธนู
มันก็จะต้องเบาเบาเบาเสียงนะคะเพราะว่าการสร้างของเสียงต้องดูสถานที่นั้นๆด้วยถ้าเป็นสถานที่
ตกแล้ว
open มันก็จะมีเสียงอื่นแทรกเข้ามาอยู่แล้ว
โอ้ว้าวว้าวว้าว
เพราะว่าถ้าห้องลูกค้าไม่อย่างถ้าเป็นบางบริษัทอย่างออฟฟิศอะเขาห้องห้องทำงานเขาปิดอ่ะอันนั้นคือจะได้ยินเสียงพนักงานแต่ในห้าง
ว้าย เราตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วครับ เราไปชาร์จแบตด้วย
ภายนอก
โอ้โหเหลือเราสีเดียวนะ ก็คือตายคือจบใช่ไหม ไม่กลัวตายเว้ยไป เราจะไปฆ่าสีเขียวตอนนั้นกัน
มาปรับดูแล้วกันนะคะแล้วพี่ก็ฟังที่หน้า
เจ้าบังอาจมาฆ่าเพื่อนเรา
แต่ว่าวันนี้วันนี้น่าจะไม่สะดวก
เราจะต้องฆ่าเจ้าไอ้สีเขียว
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รีบเข้าไปนะคะจะได้เข้าร้านกี่โมงคะ
สทอสรอย
ไปคลองหก
เอ้า
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร อ้าวครับเราเหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว เอามันตายเองนะอีกคนนึงอ่ะ
มันมีคู่มืออยู่ในกล่องค่ะพี่ถ้าทำไม่ได้ก็อ่านตามคู่มือ คู่มือภาษาไทยอะค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ช่างเข้าไปแล้วกันนะคะ จ้า
เราเจอมาแล้วครับเดี๋ยวเราโอ้โห ของมันก็ไม่ได้ต่างจากเราเท่าไหร่นะครับแต่เราก็ สายโหดนะครับต้องฆ่ามันได้แล้วไปตายซะเถอะ เจ้ามันเก่งไม่เกินฆ่าหรอก โอเคครับเดี๋ยวเราไปฆ่ามันกัน หลักการแรกๆถ้าเราควรต่อสูงไว้นะครับแล้วเอาธนูมานะฮะ แล้วจ่อหัวมันนะ ยิง ธนูโคตรทะโลอ่ะ เกิดอาการเอ่อ กากากเน็ตกากนิดหน่อยนะฮะ โอเคโอเค เหมือนมันจะต่อสูงนะฮะเราก็จะต่อตามมันนะฮะโอ้ยต่อสูงทำให้เราจะตายด้วยนะครับ โอ้ยเสียว เพื่อนนายตกมานายตายนะเพื่อน โอ้ย ทำไมเรายิงธนูไม่แม่นเลยอะโต๊ะ โอ้บานครับ มันจะล่อเราหรือเปล่า ฮะแป๊บนึงครับโอเคครับตอนนี้เรากำลังต่อทางให้มันนะครับตอนนี้ สถานการณ์เป็นไปด้วยความไม่สะดวก โอเคครับแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับบายครับสวัสดีครับ